คืนนี้บรรยากาศเงียบเชียบนะคะ อยู่กับเหมยในเวลาที่ความมืดปกคลุมแบบนี้ เหมยมีเรื่องจริงเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับญาติทางฝั่งแม่ของเหมยเองค่ะ เรื่องของพี่สาวคนหนึ่งที่ขยันขันแข็งมาก เหมยยังจำภาพที่เดินตามพี่เขาไปรับจ้างกรีดใบตองหาเงินเลี้ยงชีพได้อยู่เลย ตอนนั้นเหมยยังเด็กมาก แต่จำได้ว่าพี่เขาไม่เคยบ่น ทั้งที่มือแตกเล็บดำ จนกระทั่งพี่เขาแต่งงานและย้ายไปอยู่บ้านสามีที่ต่างตำบล จนมีลูกชายตัวน้อยด้วยกันคนหนึ่ง แต่วันที่ควรจะมีความสุขที่สุดกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม หลังจากคลอดลูกและกลับมาอยู่ไฟที่บ้านสามีได้ไม่ถึงอาทิตย์ ช่วงเช้ามืดวันหนึ่งตอนตี 5แม่ย่าเข้าไปเจอพี่เขานอนชักเกร็ง ตาค้างอยู่บนที่นอนญาติญาติรีบพาส่งโรงพยาบาลเพื่อล้างท้อง แต่สุดท้ายพี่เขาก็จากไปอย่างสงบที่นั่น
คนเพิ่งคลอดลูก ร่างกายแทบไม่มีแรงจะลุก ไม่มีใครตอบได้ว่าซองยานั่นไปอยู่ข้างตัวมันได้ยังไง แล้วจะเดินไปหยิบยาที่ซ่อนไว้ใต้ต้นมะขามมากินเองได้ยังไงกัน
ใช่ค่ะ นั่นคือสิ่งที่ทุกคนสงสัย เพราะซองยาแลนเน็ตหรือยาเบื่อหนูที่พบข้างตัวพี่เขานั้นแม่ย่ายืนยันว่าซ่อนไว้ใต้ต้นมะขามอย่างมิดชิด แถมสามีก็ยืนยันว่าไม่มีเรื่องขุ่นเคืองใจกันเลย มันจึงเป็นปริศนาที่ทิ้งความคาใจไว้ให้คนเบื้องหลัง
ย่าจำได้ วันนั้นมันยังมืดอยู่เลย ยังไม่ทันสว่าง ไก่ยังไม่ขัน ย่าเดินเข้าไปปลุก เพราะเห็นว่านังเขาเงียบผิดปกติ ตอนแรก ย่าคิดว่าเขาหลับ แต่พอเรียกแล้วไม่ตอบ ย่าก็เริ่มใจไม่ดี มือเขาเย็น เย็นกว่าคนที่เพิ่งนอนหลับ ตาก็เปิดค้างอยู่ เหมือนตกใจอะไรบางอย่าง ย่าก็ร้องเรียกคนในบ้าน ใครอยู่ใกล้ก็ให้มาดู ตอนนั้นไม่มีใครคิดเรื่องยา ไม่มีใครคิดว่าเขาจะทำแบบนั้น ย่าขอยืนยันเลยนะ ยานั่น ย่าซ่อนไว้เอง ซ่อนไว้ใต้ต้นมะขามหลังบ้าน ฝังดินไว้ เอากระถางมาวางทับ คนเพิ่งคลอดลูกจะเดินไปขุดได้ยังไง แถมตอนกลางคืน ย่าก็ล็อกประตูหลังไว้ ไม่มีใครออกไปได้ ถ้าย่าไม่รู้ ย่าไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใครนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่คนแก่เขาเชื่อกัน แต่พูดออกไป เดี๋ยวก็หาว่างมงาย แถวบ้านเราน่ะ มันมีห้วยไหลผ่าน ห้วยนั้นไม่ใช่ห้วยธรรมดา สมัยก่อนคนแก่เขาไม่ให้ผู้หญิง โดยเฉพาะคนท้องหรือคนเพิ่งคลอด เดินเข้าใกล้ห้วยตอนกลางคืน เขาว่ากันว่า ตรงห้วยนั้นมันมีเจ้าที่ของมัน ไม่ใช่ผีบ้าน ไม่ใช่ผีเรือน เป็นผีป่า ผีห้วย ถ้ามันถูกใจใคร มันก็จะเรียก ไม่ได้เรียกด้วยเสียงนะ แต่มันจะทำให้คนนั้นคิดว่าต้องทำ ย่าไม่ได้บอกว่ามันเป็นเพราะผีนะ แต่บางทีคนเราก็ไม่ได้ทำด้วยสติของตัวเองทั้งหมด คนเพิ่งคลอดลูก ร่างกายอ่อนใจอ่อน ถ้ามีอะไรมาดลใจ มาพาให้คิด มันก็ไม่ยาก เมื่อก่อน ตรงห้วยนั้น มีคนจมน้ำตาย มีคนผูกคอตาย มีคนหายไป แล้วไม่เคยเจอศพ คนแก่เขาถึงบอกกันว่า ถ้าไม่จำเป็น อย่าไปแถวนั้นตอนค่ำ ย่าแค่สงสัย ว่าในคืนนั้น มันมีใครเรียกนางเขาออกไปหรือเปล่า หรือว่ามันไม่ได้อยากได้ชีวิตเขา แต่อยากได้ดวงของแม่ลูกอ่อน
ความเชื่อเหล่านี้ไม่มีใครพิสูจน์ได้ แต่สำหรับคนในหมู่บ้าน มันคือสิ่งที่อยู่กับเรามานาน หมาพากันหอนรับกันเป็นทอดๆ ความเฮี้ยนเริ่มแสดงตัวชัดเจน ในคืนงานศพที่จัดขึ้นในหมู่บ้านของเหมย
ปกติงานศพคนจะคุยกันเสียงดัง แต่คืนนั้นไม่มีใครกล้าพูดดัง เหมือนทุกคนรู้สึกว่ามีใครฟังอยู่
คืนนั้นอากาศหนาวจัด จนเหมยกับน้องไม่กล้าอาบน้ำ
ตอนเดินผ่านศพ ผมเหมือนเห็นเงาใครยืนอยู่ท้ายบ้าน พอหันไปดู ก็ไม่มีอะไร
จู่ๆไฟในบ้านก็ดับพรึบลง ทั้งที่บ้านอื่นไฟติดปกติ พอเหมยเดินไปดูกลับพบว่าปลั๊กไฟถูกถอดออก ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
ไม่มีเด็กอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครเล่น แต่ปลั๊กมันหลุดออกมา เหมือนมีคนตั้งใจถอด
และในบ้านเดิมของพี่เขาที่ไม่ได้ล็อกไว้ พ่อเหมยเข้าไปดูก็เห็นข้าวของระเกะระกะไปหมด เหมือนมีคนมาค้นหาของใช้ให้ลูกชาย
แม่ลูกอ่อน ถ้าตายไปทั้งที่ยังห่วงลูก เขาจะกลับมาหาของใช้ให้ลูก
ขนาดยังไม่เผา หวดนึ่งข้าวในงานยังสั่นโยกเอง เหมือนมีคนมาเขย่าแรงๆเลย
เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆค่ะ ในขณะที่แม่กำลังเตรียมอาหาร หวดนึ่งข้าวบนเตาก็สั่น พับ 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 จนคนในงานต้องบอกว่า อย่ามาหลอกกันเลย แล้วไฟที่ดับอยู่ก็เปิดเองทันที แต่ถึงไฟจะสว่างขึ้น ไม่มีใครรู้สึกโล่งใจเลยค่ะ เพราะบรรยากาศในงานมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นยังยืนอยู่เหมือนเดิม แต่ไม่มีใครกล้าสบตากัน เหมยจำได้ว่าหลังจากไฟติดเสียงคุยกันค่อยๆหายไป เหมือนทุกคนตั้งใจไม่พูดอะไรที่อาจไปกระทบใครบางคน บางคนเริ่มขอตัวกลับก่อน ทั้งที่ปกติงานศพหมู่บ้านเราจะอยู่กันจนเช้า แต่คืนนั้นไม่มีใครอยากอยู่ดึก เหมยเห็นผู้ใหญ่หลายคนนั่งกอดอก มองไปทางโลงศพ เหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง แต่ไม่พูดออกมา
ตอนนั้นมันไม่ได้กลัวเพราะเห็นผี แต่มันกลัวเพราะรู้สึกว่ามีใครบางคนยังอยู่ในงาน
หลังจากประโยคนั้นไม่มีใครพูดอะไรต่ออีกเลยค่ะ เหมือนทุกคนไม่อยากเป็นคนพูดต่อจากความรู้สึกนั้น เหมยจำได้ว่าเสียงในงานมันค่อยๆบางลง ไม่ใช่เพราะคนกลับ แต่เพราะไม่มีใครกล้าคุยเรื่องอื่น เสียงสวดที่ดังอยู่ฟังดูช้าลง ทั้งที่จังหวะก็เท่าเดิม เหมือนเวลาทั้งงานมันเดินไม่เท่ากัน บางคนพนมมือแต่ไม่หลับตา บางคนหลับตาแต่ริมฝีปากไม่ขยับ ตอนนั้นเหมยไม่เห็นอะไรนะคะ แต่รู้สึกได้ว่าบรรยากาศในบ้านมันแน่นขึ้น เหมือนมีใครยืนอยู่ใกล้ๆมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่บ้านหลังนั้นมีคนเต็มไปหมด หลังจากประโยคนั้นไม่มีใครพูดอะไรต่ออีกเลยค่ะ ทั้งที่บ้านหลังนั้นมีคนเต็มไปหมด แต่ไม่มีใครขยับตัว ทุกคนยังนั่งอยู่ที่เดิมมองไปทางเดียวกัน เหมยจำได้ว่าไม่มีเสียงเด็ก ไม่มีเสียงคนเดินไปมา มีแค่เสียงสวดกับเสียงไม้ในบ้านที่ดังเอี๊ยดเป็นระยะ ทั้งที่คนเยอะ แต่บรรยากาศในบ้านมันเงียบผิดปกติ เหมยไม่ได้คิดถึงเรื่องผีตอนนั้นนะคะ แค่รู้สึกว่าไม่ควรพูดอะไร ไม่ควรลุกไปไหน เหมือนถ้าใครทำอะไรผิดจังหวะ อาจทำให้สถานการณ์แย่ลงกว่าเดิม ผู้ใหญ่บางคนลุกออกไปสูบบุหรี่ข้างนอก แต่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงประตูบ้านนาน ทุกคนออกไปแล้วก็รีบกลับเข้ามา ไม่มีใครพูดว่าเห็นอะไร แต่ไม่มีใครอยากอยู่นอกบ้าน หลังจากนั้นของบางอย่างในงานเริ่มผิดตำแหน่ง ขันน้ำที่วางไว้ข้างโลงล้มลงเองทั้งที่ไม่มีใครเดินผ่าน ผ้าขาวที่คลุมโลงขยับเล็กน้อย เหมือนมีลม แต่ในบ้านอากาศนิ่ง ไม่มีใครพูดว่าเห็น แต่ทุกคนมองไปที่เดียวกัน ตอนนั้นเหมยเริ่มแน่ใจอย่างหนึ่งค่ะ ว่าความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้เกิดกับเหมยคนเดียว คืนนั้นงานศพดำเนินต่อไปจนเช้า ไม่มีใครเป็นอะไร ไม่มีใครเจอผี แต่หลังจากคืนนั้นไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์ในงานศพคืนนั้นอีกเลย เหมือนทุกคนเลือกที่จะจำแค่บางส่วน เพราะทุกคนรู้ว่าคนที่จากไปอาจจะยังไม่ได้ไปไหน หลังจากนั้นข่าวลือเรื่องความเฮี้ยนก็หนาหูขึ้น มีคนเห็นวิญญาณหญิงสาวไปยืนอยู่ริมห้วยใกล้บ้านเดิมตอนตี 3 ตี 4 บ้างก็เห็นที่ศาลในช่วงเช้ามืด แต่เรื่องที่กดดันที่สุดคือเรื่องจากญาติเหมยที่ไปนอนโรงพยาบาลห้องรวม ในตอนนั้นเธอเล่าว่าตอนตี 2 เห็นผู้หญิงนั่งหันหลัง ปล่อยผมยาว อุ้มลูกให้นมอยู่ที่เตียงข้างๆ เธอเห็นชัดจนพยายามจะทักทาย แต่พอเช้ามาพยาบาลกลับบอกว่า เมื่อคืนเตียงนั้นไม่มีคนไข้ แถมพยาบาลยังยืนยันตามประวัติการรับคนไข้ ว่าญาติเหมยนอนอยู่ในห้องนั้นเพียงคนเดียว รูปร่างลักษณะที่เห็นมันแม่นอีหลีหรือตรงกับพี่สาวที่เสียชีวิตไป จนไม่มีใครกล้านอนห้องรวมของโรงพยาบาลนั้นอีกเลย ในช่วงนั้นความเศร้าที่สุดคือลูกชายของพี่เขาค่ะ เด็กทารกมักจะร้องไห้สลับกับหัวเราะเสียงดังอยู่คนเดียวบ่อยๆ จนชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แม่เขาคงมาหา ถ้าไม่อยากให้วิญญาณแม่เขาห่วงจนไม่ไปไหน ก็ต้องยกเด็กคนนี้ให้คนอื่นเขาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมนะ สุดท้ายครอบครัวจึงทำตามความเชื่อนั้น โดยยกเด็กชายให้เป็นลูกบุญธรรมของน้าสาวเพื่อตัดสายสัมพันธ์ ตั้งแต่นั้นเหตุการณ์ต่างๆ ก็ค่อยๆ สงบลง ปัจจุบันเวลาผ่านไป 10 กว่าปีแล้ว เด็กคนนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แต่เรื่องราวของแม่ลูกอ่อนที่ยังวนเวียนด้วยความห่วงใยในคืนที่หนาวเหน็บนั้น ยังคงเป็นเรื่องที่เหมยและคนในหมู่บ้านไม่เคยลืมเลยค่ะ เรื่องทั้งหมดที่เล่าไปไม่มีใครยืนยันได้ว่าอะไรคือความจริงทั้งหมด แต่สำหรับคนในหมู่บ้านเหตุการณ์เหล่านั้นไม่ใช่เรื่องที่ลืมได้ง่าย ๆ คืนนี้ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบ ดูแลตัวเองและคนข้างๆ ให้ดีนะคะ เพราะบางสิ่งไม่ได้ต้องการให้เราเห็น แค่ต้องการให้เราไม่ลืมว่ามันเคยอยู่ตรงนั้น